วันนั้นนั่นนั่น
<laughs>
อืม
ยูนิค
ยอด
วันนี้แม่มีภารกิจให้ยูนิคทำดีกว่า
โอเค
นี่เดี๋ยวแม่จะให้ยูนิคเจาะลูกโป่งที่วางเรียงกันอยู่นั่นน่ะ
อืม
สิบสองลูกไหมนับสิลูก
เก็บสองลูก
แม่จะให้ยูนิคอะเจาะนะ ภายในหนึ่งนาทีนะ ทำให้เสร็จ แต่ว่ากฎคือล้ออะห้ามลอยจากพื้นนะ ให้ล้ออยู่ที่พื้นเสมอ โอเคไหม
โอเค
อ่า นี่เราจับเวลาจริงๆนะหนึ่งนาที อายุเลยดี
Yes.
เริ่ม โอ้โห <laughs> ไม่มันเร็วจังวะ
ล้อติดพื้นล้อติดพื้น
เอ้ย อือหือ ทำได้ด้วยเก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
จริงๆอ่ะเอามือบีบมันก็แตกแล้วนะทำให้ลูกโป่งมันแตกเลยเลย ตึง
ไม่รู้มันมันกระเด้งแรง
ตึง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 ไม่ใช่สองลูกเราเอารถไปจับ
อืม
รถปิวเลยรถปิวเลยแม่
อืม
โอ้
เฮ้ย
อืม
เปียกแม่
ตูด
น้ำพุเหรอคะ
น้ำโคออกตึงปุ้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 ง